สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับทัดดาวอินดี้นะคะ วันนี้ก็อากาศร้อนมากเลยนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรกันนะคะ ก็เลยชวนกันกับหลานสาวนะคะ ออกมาเดินเซเว่นนะคะ มาตากแอร์ค่ะ มาใช้บริการนะคะ ก็เดินเลือกหาซื้อของนะคะ แต่ของที่ได้นะคะ ได้แค่ชิ้นสองชิ้นนะคะ ก็รอดูอีกนะคะ ว่าเราจะซื้ออะไรนะคะ แต่ที่แน่ๆก็คือมาเดินแอปเดินนะคะ เดินเลือกหาซื้อของไปงั้นๆนะคะ แต่ที่จริงแล้ววัตถุประสงค์ของเราก็คือมาตากแอร์นะคะ เพื่อเพิ่มความเย็นให้กับร่างกายนะคะ แดดที่บ้านเราวันนี้ก็ร้อนมากเลยนะคะ ไม่รู้ว่าจะทำอะไรก็นี่แหละค่ะกิจวัตรนะคะ ที่สาเหตุที่เราจะออกมานะคะ ก็บรรยากาศก็ประมาณบ่ายโมงแล้วนะคะ นี่ก็เป็นเซเว่นนะคะ ที่แวงน้อยนะคะ ก็เปิดมาได้ประมาณน่าจะ ห้าหก ปีได้มั้งคะถ้าจำไม่ผิดนะก็น่าจะประมาณนี้หรืออาจจะต่ำกว่านี้นะคะ เพราะว่าจำไม่ได้แล้วนะคะ ตอนที่ เรากลับมาบ้านสมัยตอนที่ยังทำงานก็ยังไม่มีเซเว่นนะคะ มีโลนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นมาประมาณปีสองปีก็เปิดเซเว่นนะคะ นี่ค่ะไม่พูดมากค่ะ ก็เดินหาเลือกไปเรื่อยๆนะคะ แอปเดินไปนะคะ ดูนู่นนั่นนี่นะคะ แต่ก็เย็นมากเลยนะคะ ในใจก็อยากจะเอาผ้ากับหมอนนะคะมานอน โอ้ยไม่ใช่นะคะ พูดเล่นนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นโซนขนมเป็นอะไรแต่ก็ยุ่งยากกันนะคะ เลือกแชมพูไม่ได้สักทีนะคะ ว่าจะใช้ยี่ห้อไหนนะคะ สรุปแล้วก็เดินมาดูของกินอีกนะคะ มาดูพวกไข่ตรงไข่ตุ๋นดูนมอะไรอย่างนี้แหละค่ะ เราก็เลือกไปเรื่อยๆนะคะ เผื่อเราจะจะเจอสิ่งที่เราอยากได้นะคะ นี่ค่ะ ของกินเยอะมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารทางแถวตะวันตกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารทงอาหารไทยมีครบทุกรูปแบบเลยนะคะ อยากจะกินก็นี่เลยนะคะ ออกมาหาดูที่เซเว่นได้เลยนะคะ สะดวกสบายมากค่ะ หากินได้ง่ายมากทุกวันนี้นะคะ ไม่ต้องวิ่งหาไกลนะคะ ไม่ต้องอดๆอยากๆนะคะ อยากกินก็มาหาเลือกซื้อได้เลยนะคะ หลังจากนั้นก็มานี่เลยค่ะ มาดูมาม่านะคะ อยากได้อะไรก็หยิบยัดใส่กระเป๋าให้เต็มเลยค่ะว่าไม่ใช่นะคะ พูดเล่นนะคะ ถ้าใครเกิดลักขโมยนี่ก็จะอาจจะโดนจับได้นะคะ แต่เราก็ชอบพูดหยอกล้อกันไปอย่างนั้นแหละค่ะ นี่ค่ะไม่พูดมากค่ะ ก็จะเดินหาเลือกดูนะคะ แต่ดูไปดูมาก็ไม่เอาค่ะ มาจบที่ตู้น้ำนะคะ ก็เลือกสรุปแล้วก็คือได้นมหนึ่งกล่องนะคะ เป็นนมแลคตาซอยถั่วเหลืองนะคะ ที่เราชอบกินนั่นเองนะคะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครที่เข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม subscribe เป็นกำลังใจให้ทางช่องทัดดาวอินดี้ด้วยนะคะ แล้วก็ทางช่องแฟนเพจทัดดาวอินดี้นะคะ นี่ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ พบเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย